วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะครับกับพี่แซคไปกินข้าวต้มในรูปแบบหม้อไฟ
ครับ ข้าวต้มหม้อไฟ
ใช่ครับมีกลิ่นแบบทะเลกลิ่นอายทะเลมาด้วย
อ่ากินธรรมดาธรรมดานี่ไม่ได้นะพศนี้
โอ้ไม่ใช่แค่นี้
อ่า
มีแบบว่าไข่ปูด้วย
เอาอัดมันเข้าไป
โอ้ลอยขึ้นมานี่แบบว่า
เอามันเข้าไป <laughs> ไปดูว่าจะขนาดไหน
วันนี้เอาใจสาวกที่ชอบกินข้าวต้มกุ้ง กินข้าวต้มปลา แต่ข้าวต้มที่จะพาไปกินวันนี้จะว้าวกว่า อร่อยกว่า จะยกเสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟโบราณเดือดเดือดแบบนี้ โอเคไหม ข้าวต้มที่ว้าวกว่าที่อร่อยกว่า นั่นก็คือข้าวต้มปูทะเลไข่ที่เขาจะใช้ปูดำทะเลส่งตรงมาจากนครศรีธรรมราช เป็นปูตัวเมียที่มีแต่ไข่แน่นๆ ใช้ไอเดียของสูตรข้าวต้มกระดูกหมูสไตล์แต้จิ๋วมา create แล้วเพิ่มรสสัมผัสของข้าวต้มให้แปลกตา ด้วยการนำซอสมันกุ้งมาผสมผสานให้สีของข้าวต้มและรสสัมผัสแตกต่างจากข้าวต้มทั่วๆไป ความหวานจากปูดำทะเลไข่ที่ต้มผสมไปพร้อมไข่ปูนั้นจะคลายความหวาน ความมัน และรสสัมผัสที่มีเอกลักษณ์ ส่วนของน้ำซุปก็จะมีกลิ่นของน้ำทะเลหอมๆ ให้ความเค็ม มัน นัว เสิร์ฟมาในหม้อไฟทรงโบราณแบบจีนที่น่าค้นหาดูแปลกตา อีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับสายที่ชอบกินข้าวต้มและจำเจอยู่แต่กับปลา กุ้งหมู วันนี้เจ้าของร้านอยากจะชูความอร่อยของปูทะเล ที่นอกจากจะอร่อยไม่แพ้หมูกุ้งปลาแล้ว ยังถือเป็นการยกระดับข้าวต้มปู ไปอยู่บนแผนที่ความอร่อย เคียงข้างกับข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาที่ติดลมบนไปก่อนหน้านี้ได้อย่างสบายหายห่วงเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย